โหต้องขอบคุณคนที่ถามอันนี้มากๆเลยนะเพราะว่าการร้องเพลงนี้เป็นสิ่งที่หมอแนะนำคนไข้เยอะมากเลยนะครับ
อันนี้ ค่ะ
อยากให้คนไข้ร้องเพลงนะครับการร้องเพลงต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆจริงๆไม่ได้แก้เฉพาะเรื่องของเสียงเบาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็นการฝึกในเรื่องของการหายใจนะครับในกล้ามเนื้อตรงที่บริเวณที่ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวกล้ามเนื้อการหายใจกล้ามเนื้อปอดก็ได้
ค่ะ
ปัญหาที่หมอมักจะถูก คนไข้ถามกลับมาเมื่อเราแนะนำให้คนไข้ร้องเพลงเนี่ยก็คือว่าปกติผมไม่ได้ร้องทำยังไงดีต้องบอกว่าตัวหมอเองก็ไม่ได้ร้องเพลงเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะครับไม่ได้ร้องเพลงเป็นประจำแต่ตอนนี้ก็เริ่มฝึกอยู่เหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับช่องพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะ เราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยศิริค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะวันนี้เราจะมาถามคำถาม Q&A จากทางบ้านกันค่ะ
ครับนี่หมอมองดูคำถามคร่าวๆนี้นิดนึงนี่น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณผู้ป่วยที่เขามาแชร์พวกนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้างสำคัญน่ะแล้วหมอว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็จะได้ประโยชน์ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นประเด็นที่เดี๋ยวคุณนุ่นคงจะเดี๋ยวเราค่อยๆเจาะทีละประเด็นในจุดตรงนี้เนอะว่าทางแก้ไขต่างนี้คือยังไงครับผม
ค่ะ ค่ะคำถามแรกนะคะ คุณแม่ค่ะเป็นพาร์กินสันค่ะ แล้วมีเสียงที่เบาลงค่ะ การร้องเพลงเนี่ยสามารถช่วยส่งเสริมการออกเสียงได้หรือไม่คะ
โหต้องขอบคุณคนที่ถามอันนี้มากๆเลยนะเพราะว่าการร้องเพลงนี้เป็นสิ่งที่หมอแนะนำคนไข้เยอะมากเลยนะครับ
อันนี้ ค่ะ
อยากให้คนไข้ร้องเพลงนะครับการร้องเพลงต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆจริงๆไม่ได้แก้เฉพาะเรื่องของเสียงเบาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็นการฝึกในเรื่องของการหายใจนะครับในกล้ามเนื้อตรงที่บริเวณที่ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวกล้ามเนื้อการหายใจกล้ามเนื้อปอดก็ได้
ค่ะ
ฝึกความจำ ใช่ไหมครับและฝึกสมองในการที่เราจะต้องพูดหรือร้องให้เข้าจังหวะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้อารมณ์ที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นที่จริงเนี้ยประโยชน์หลากหลายเลยเพราะฉะนั้นคำตอบจริงๆคือแก้เสียงเบาได้ไหมแก้ได้แน่นอนนั่นสิ่งที่หนึ่งแต่ได้ประโยชน์มากกว่าการแก้เสียงเบาต่างๆเยอะแยะนะครับอยากแนะนำให้ร้องเพลงเยอะๆคราวนี้
ค่ะ อ๋อ
ปัญหาที่หมอมักจะถูก คนไข้ถามกลับมาเมื่อเราแนะนำให้คนไข้ร้องเพลงเนี่ยก็คือว่าปกติผมไม่ได้ร้องทำยังไงดีต้องบอกว่าตัวหมอเองก็ไม่ได้ร้องเพลงเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะครับไม่ได้ร้องเพลงเป็นประจำแต่ตอนนี้ก็เริ่มฝึกอยู่เหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์นะครับแล้ว
ค่ะ
อันหนึ่งที่สำคัญที่หมอว่าบางคนอาจจะไม่ได้มองแต่จริงๆมันประโยชน์ของการร้องเพลงคือเราได้ socialize เราได้มีการเข้าสังคมและมีอะไรต่างๆ ตรงนี้มันเป็นประโยชน์มากๆกับเรื่องของสมองนะครับ สุขภาพสมองเนี่ยจะดีเนี่ยถ้าเรามีการเข้าสังคมเราไม่อยู่คนเดียวเราคุยต่างๆ เพราะฉะนั้นจริงๆนี่ topic เป็นสำคัญมากๆนะครับร้องเพลงร้องเพลงที่ท่านชอบท่านจริงๆไม่ต้องอายเนาะเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ที่ฝึกร้องเพลงอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ แล้ว practice make perfect อะไม่รู้คุณนุ่นร้องเพลงเพราะเปล่านะครับ ท่านร้องบ่อยๆนะครับผมมันจะเพราะขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวหมอเองก็คิดว่าตนเองก็เป็นอย่างนั้นขอบคุณครับผม
อ๋อค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ